สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Cooking ค่ะ แม่ครัวต่างแดนนะคะ แต่หัวใจไม่เคยขาดอาหารไทยเลยค่ะ วันนี้จะมาชวนทำเมนูที่แบบยอดฮิตในบ้านเราเลยนะคะ ไข่พะโล้ค่ะ ก็ลูกชายชอบกินมากเลยนะคะ เมนูนี้ ทำไม่นานก็หมดเลยค่ะ ก็วัตถุดิบนะคะในการทำก็ มีนะคะ ไข่นะคะ เอาไข่ไก่ธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็ หมูสามชั้นนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะคะ ใครชอบหนังก็เอาหนังด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือค่ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ โขลกเรียบร้อยแล้วค่ะ เกิดใครไม่มีรากผักชีใช้ต้นผักชีได้นะคะ ก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ ความจำนวนเนี่ยค่ะ แล้วแต่ความชอบความสีเข้มนะคะ เข้มมากใสมากนะคะ เต้าหู้ค่ะ แล้วก็ผักชีนะคะสำหรับโรยหน้าค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยววิธีทำก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ ตั้งน้ำก่อนเลยนะคะ ต้มไข่ค่ะ ใช้อุณหภูมิห้องนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มประมาณ6นาทีนะคะ แล้วเราค่อยเอามาขึ้นมาปอกค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากเอาหมูสามชั้นนะคะ ลงไปในกระทะก่อนเลยค่ะ เดิมค่ะ ผัดนิดหน่อยค่ะ ให้น้ำมันหมูออกมานะคะ จีจีค่ะ จีกระทะนิดนึง หมูสามชั้นจีในกระทะ พอจี่มาได้สักระยะหมูเริ่มตึงนะคะ มีน้ำมันหมูออกมาเล็กน้อยนะคะ เราก็ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่โขลกไว้เลยค่ะ ลงไปผัดให้หอมค่ะ หอมมากๆเลยค่ะอันนี้ พอกระเทียมพริกไทยรากผักชีเริ่มหอมนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณ เดี๋ยวลองกะให้ดูนะคะ 3 ประมาณ4ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้น้ำตาลปี๊บละลายดีนะคะ ระหว่างนี้เราใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปเลยค่ะ หลังจากที่น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ กะเอาปริมาณพอดีนะคะ จากนั้นเราใส่เกลือค่ะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ประมาณ2ช้อนชาค่ะ เอ้ย2ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เคี่ยวให้หมูเนี่ยค่ะ3ชั้นเนี่ยเปื่อยสักประมาณ30นาทีนะคะ เราค่อยมาดูกันใหม่ค่ะ ค่ะหลังจากต้มได้ประมาณ30นาทีนะคะ มันเริ่มมีมันออกมานะคะ ช้อนมันออกเลยค่ะ มันไม่ได้ไม่เลี่ยนนะคะ เวลากินจะได้ไม่เลี่ยน เสร็จแล้วนะคะ หมูยังไม่เปื่อยดีนะคะ ต้มต่ออีกประมาณ30นาทีค่ะ เดี๋ยวอีก30นาทีเรามาดูกันใหม่ค่ะ หลังจากต้มหมูมานะคะ1ชั่วโมงแล้วค่ะ หมูเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ น้ำก็งวดลงมานิดหน่อย อันนี้เติมน้ำ2รอบเลยนะคะจนกว่าหมูจะเปื่อยเนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะเราใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ เต้าหู้ที่นี่ดีอย่างนะคะเขาทอดมาเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ลงไปเลย ตามด้วยไข่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ งั้นต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ หน้าตาหลังจากที่เราต้มมาได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ไข่ค่ะ หมูก็เปื่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมรสชาติ ให้ได้ตามที่ชอบนะคะ ประมาณเค็มหวานนะคะ ถ้าจะเป็นไข่พะโล้เนี่ยค่ะ รสจัดหน่อยจะกินกับข้าวอร่อยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่ถ้วยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่พะโล้ของเรานะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ วิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันกับช่อง Mama Cooking นะคะ จะมาแชร์มื้อเย็นให้ดูเป็นประจำนะคะ วันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันเมนูหน้าคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ